เชดมาเหมือนได้ห้อง เหมือน Top View จะยังไม่ว่าง ต้องมาลุ้นว่าเราจะได้ห้องไหน
ลูกค้าดูห้องพักนะคะ
นี่คือวิวนะ
จะลงด้านนู้นนะคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นของ Top View
ถ้าปกติแล้วราคาห้องพักเรามันจะ 7,900 นะคะ ชั้นล่างสุดมันจะ 3,300 นะคะ ขึ้นมา erotic มันจะอยู่ที่ 3,900 4,400 แล้วก็ 4,600 แล้วส่วนตัวด้านบนนี้เป็น simple นี่ก็จะอยู่ที่ 4,400